ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กลุ่ม 9 ราชมงคลลดค่าธรรมเนียม 10-20% ในภาคเรียนที่ 3 ปีการศึกษา 2562 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ช่วยเหลือนักศึกษาสู้สถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่า กลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งได้ร่วมกำหนดมาตรการเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยยกเว้นหรือลดค่าธรรมเนียมการศึกษาในภาคการศึกษาหน้าได้แก่ 1. การยกเว้นหรือลดค่าธรรมเนียมการศึกษาในภาคการศึกษาหน้าลดค่าธรรมเนียม 10-20% ในภาคเรียนที่ 3 ปีการศึกษา 2562 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 2. ผ่อนชำระค่าบำรุงการศึกษา ค่าลงทะเบียน ค่าธรรมเนียมการศึกษา ไม่เกิน 4 งวดต่อภาคการศึกษา ด้วยสามารถชำระออนไลน์ผ่านบัตรเครดิต 3. ขยายการชำระค่าลงทะเบียนจนถึงวันสุดท้ายของการเรียนการสอน โดยงดเว้นค่าปรับ 4. ยกเว้นค่าปรับกรณีเกินกำหนดการให้บริการภายในมหาวิทยาลัย ยกเว้นค่าปรับต่างๆในภาคการศึกษาที่ 3 ปีการศึกษา 2562 5. บริการยื่นขอเอกสารผ่านระบบออนไลน์โดยไม่คิดค่าธรรมเนียม 6. สนับสนุนทุนการศึกษาแบบให้เปล่า จัดสรรทุนเพิ่มให้ทุนอาหารกลางวัน สนับสนุนนักศึกษาให้ทำงานพาร์ทไทม์ในมหาวิทยาลัย ทั้งนี้จากมาตรการที่กลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งกำหนดขึ้นมานั้น เชื่อว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองและนักศึกษาในช่วงที่ประเทศชาติและคนไทยต้องประสบภาวะวิกฤตนี้ได้ในระดับหนึ่งณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
แฟนเพจ Facebook หมอแลบแพนด้าเตือนการปรุงสูตรยาจากแมวดำไม่สามารถรักษาหรือป้องกันโรคโควิด -19 ได้ นักเทคนิคการแพทย์ภาคภูมิเดชหัสดินหรือหมอแม็กซ์หัวหน้างานตรวจโรคติดเชื้อทางโลหิตวิธีอนุชีววิทยาศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเจ้าของแฟนเพจ Facebook หมอแลบแพนด้าได้โพสต์ Facebook ให้ความรู้พร้อมชี้แจงกรณีความเชื่อการรับประทานแมวดำจะสามารถรักษาหรือป้องกันโรคโควิด -19 ว่าการกินแมวดำไม่สามารถรักษาหรือป้องกันโควิด -19 ตอนนี้บางประเทศกำลังมีความเชื่อถ้าเอาแมวดำมาต้มทำเป็นน้ำซุปกินจะช่วยป้องกันหรือรักษาโรคโควิดได้พร้อมยืนยันว่าความเชื่อยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันขณะที่องค์กรปกป้องสิทธิสัตว์และผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศออกมาเตือนว่าขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าการบริโภคแมวดำจะสามารถกำจัดเชื้อโควิด -19 ได้พร้อมเตือนให้ระวังเพราะอาจเป็นการแพร่เชื้อโรคเหมือนช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มาจากการกินสัตว์ป่าหรือสัตว์แปลกของมนุษย์รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี